อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสานุยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะอรหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจ ชังทัสมิงกินเนวาทัตตา ปิยังกันตังสาลิปุตโตภควันตุเมสิทธิลาภังข ชนาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพัทธรัตนังโอสกทังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะ โสตถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสกตวานธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมะนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโส ทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาลาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสุทธ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภควันภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาปหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสติ นานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมะ นังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปสเมนตุเตสักวานสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอา หุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอระ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสุทธิทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังเตสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังทุพุทธเตชะ เตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะ เมนตุเตสกตวามะธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสมะ นังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุวัตปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสังกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโส ทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต